ดีครับคลิปนี้จะมารีวิวไมโครโฟนนะครับราคาหลักร้อยนะครับไมโครโฟนที่ใช้หนีบกับปกเสื้อนะครับ ยี่ห้อ UBL นะครับกล่องเปิดออกมาก็ลักษณะนี้นะครับ เปิดปุ๊บออกมาสิ่งที่เขาให้มาก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้มีตัว เสียบท้ายไมโครโฟนตัว สแกนหาสัญญาณของเสียงนะครับอันนี้คือตัวไมโครโฟน เดี๋ยวผมจะมาลอง ใช้ แล้วก็รีวิวให้ฟังว่าระบบเสียงมันจะประมาณไหนนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับประมาณ270หรือ80 บาทนี่แหละรวมค่าส่งแล้วก็ประมาณ300กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนที่น่าใช้ อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนหนีบปกเสื้อนะครับ ใช้ถ่ายทำอะไรต่างๆก็พอได้อยู่ในราคา หลักร้อยเนาะ300กว่าบาทรวมค่าส่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ รีวิวไมโครโฟนราคาหลักร้อย JBL เป็นไมโครโฟน เล็กๆนะครับใช้หนีบปกเสื้อนะครับ ที่เขาแถมให้มาก็จะมีของประมาณนี้นะครับในกล่องนะครับเปิดกล่องดูก็จะเห็นประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็จะต้องเสียบเข้า ตรงนี้นะครับ กันลมนะครับกันลมกันพือๆพะๆอะไรประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวมันเนี่ยเสียงที่ไม่ต้องการพืออะไรตรงนี้เนี่ยครับพอพึ่งอะไรเงี้ยมันกันได้นะครับอันนี้ก็จะใช้เสียบดูเกี่ยวกับหูฟัง นะครับผมส่วนไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ใช้เสียบกับ ท้ายของโทรศัพท์นะครับท้ายของโทรศัพท์เสียบเข้าไปนะครับผม เผอิญว่าตอนนี้ผม มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับคือเครื่องที่ถ่ายอยู่ขณะนี้นะฮะ ก็ ตอนที่ใช้ถ่ายเนี่ยมันใช้อีก เครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้เสียบเข้าที่ท้ายโทรศัพท์อันนี้ใช้หนีบกับปกเสื้อเรานะครับผมนะครับกดนะครับกดมันก็จะเป็น แสงขึ้นนะครับกดตรงนี้นะครับ มันต้องชาร์จไฟก่อนนะครับชาร์จไฟก่อนมันจะมีแสงมีไฟขึ้นนะครับ มีไฟขึ้นแล้วก็มันก็จะหาสัญญาณของมันนะครับสัญญาณก็คือตัวนี้แหละเสียบใส่ท้ายโทรศัพท์นะครับผมและสัญญาณก็จะเข้านะครับหลักการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการพากย์การพูดใส่ไมโครโฟนเวลาเอาหนีบปกเสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะหนีบปกเสื้อนะครับแล้วจะพากย์เสียงให้ฟังนะครับดูไมค์ปกเสื้อนะครับนี่คือผมกำลังรีวิวไมโครโฟน อันนี้อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นระบบเสียงเป็นยังไงบ้างก็ตามที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นี่แหละครับ สมมุติว่าผมจะพากย์เสียงการ์ตูนนะครับ ฉันจะไปยังไงล่ะฉันจะไปได้ไหมไปยังไงฉันไม่รู้นะ ฉันก็พยายามอยากจะตามเธอไปนี่แหละ ไม่ว่านกมันจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็จะตามหานกนางแอ่นตัวนั้นให้เจอนะมันคงอยู่ในป่านี่แหละคงไม่เกินความสามารถที่พวกเราจะต้องตามหามันใช่พวกเราจะต้องตามกันไปครับผมก็ประมาณนี้นะครับการรีวิวนะครับ ระบบไมโครโฟนที่ว่า หลักร้อยนะครับ ผมก็ว่ามันพอใช้นะครับผม ก็หาซื้อได้สั่งซื้อนะครับ ตาม พวกนี่แหละ Lazada Shopee อะไรต่างๆนี่นะครับราคาก็ ไม่ได้แพงมากมายนะครับสำหรับ ท่านที่กำลังหาไมโครโฟนที่จะใช้อยู่นะครับ ไมโครโฟนที่หนีบปกเสื้อก็ประมาณนี้ครับผม